เทือกเขาอินทนนท์ นี่เราจะแคมปิ้งตรงนี้นะครับวันนี้ จุดจอดนอนนะนี่เราจะนอนตรงนี้แหละ วันนี้เราจะมีเพื่อน เนี่ยเขามาแต่ไม่เราไม่รู้จักนะอันนี้คือเรามาเจอเขาตรงนี้เอง อย่างนี้ไม่เหงาแน่ฮะ เดี๋ยวเราจะทำบ้านเราก่อนนะ โอเคนะบ้านเราเรียบร้อยครับสวยงาม ตามท้องเรื่องนะ อะไรก่อนนะ นี่ที่นอนเราปูเรียบร้อยแล้ว ดูบรรยากาศข้างในก่อนนะครับเป็นยังไง โอ้โหนี่เห็นไหมดอกสวย ดอกคริสต์มาสนะต้นคริสต์มาส ดูสวยๆเนาะ ดูตรงนี้ก่อน โอ้โหนี่เรานอนดูนั้นตกนะ อยู่บนเต็นท์เลยนะนอนอยู่ ตรงนี้ตกแล้วโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหดูมีฝรั่งด้วยฝรั่งอยู่นู่นเห็นไหม โอ้โหสุดยอดครับ ฝรั่งมาอยู่ที่รถเราด้วยนี่ไหมโอ้โห นี่มานี่สุดยอดไหมสุดยอดไหม
สวยมาก
เออสวยมากมากสวยมากมากจะบอกสวยมาก พัดคันอันนี้อะไรมาจากฟรานซ์นะวาย โอเค
Embiez.
อันนี้คือต้นตำรับนะอันนี้เขามาจากฝรั่งเศสนะ
Domaine Île des Embiez.
โอ้ยของจริงนี่ของจริงนะโอ้โห
Aïe.
อร่อยอร่อยโอเคโอเคอันนี้อาหารมื้อเย็นของเราใช่ไหม สเต็กใช่ไหม เราทำตรงไหนนะ
Pork chop
โอ้โห ที่ได้คือครัวเราอยู่หน้าน้ำตกนะ นี่เราจะทำสเต็ก pork chop นะ pork chop แม่ครัวเรานำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะ โอ้โหนู่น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 คนดูแลความปลอดภัยเราของเราอยู่นู่นเห็นไหม ดูสวยๆนะ ไอ้ตรงนี้ถ้าคนที่จะเข้ามาถ่ายรูปดอกนะก็คนละ50 บาทเนาะแต่ถ้าใครจะมากางเต็นท์ก็คนละ200นะมีไฟมีห้องน้ำพร้อม พร้อมกับน้ำตกนะ เต็มตาฮะเต็มตาวิวเต็มตา รับรองว่าสะใจแน่นอนครับมาจุดนี้ไม่ผิดหวังนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ม่อนดอยอิน
ม่อนดอยอินนะ ห่างจากน้ำตกประมาณไม่ถึงกิโลนะผมว่า แล้วก็นี่คือทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะที่ว่าถ้าใครจะเข้าชมก็50 บาทนะ ตรงนี้สวยงามนะสวยงาม อันนี้ทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะ สวยงามมากเลยฮะ อยู่ที่ หน้าน้ำตกสิริภูมินะ อินทนนท์นะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมได้นะสวยงามจริงๆสวยงามมากๆนะ เนี่ยถ้ามาดูด้วยตัวเองจะสวยสวยจริงๆฮะ สุดลูกหูลูกตาแล้วก็ปลูกยาวมากกว้างเลย แล้วตรงนั้นก็เป็นน้ำตกสิริภูมิ แล้วก็เราก็จุดกางเต็นท์ของเราเราก็ตรงนั้นนะคืนนี้เราจะนอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยนะ นี่คือทางขึ้นนะที่เราจะไปกางเต็นท์ เนี่ยเขาก็จะมีจุดจอดนอนเอารถนอนนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดกางเต็นท์นะ เนี่ยก็มีทางขึ้น ก็สะดวกสบายนะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะฮะ ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะ จุดที่เราจอดนอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาชมห้องน้ำเราก่อนนะ เรามีห้องน้ำด้วยนะ นี่เรามีห้องน้ำด้วยไม่ต้องกลัวนะ รับรองนี่เรามีห้องน้ำด้วยนี่ปลอดภัยแน่นอน เห็นไหม มิดชิดนะ รับรอง นี่สบายใจได้ เรามารีวิวห้องน้ำนะ ว่าจุดที่เราจอดนอนเป็นห้องน้ำเป็นไงบ้าง ก็พอโอเคนะพอได้อยู่เลยนะ อันนี้ มีหลายห้องเลยนะ นี่ห้องอาบน้ำก็เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยแต่มีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าหนาวนะนี่เรามีเครื่องทำร้อนด้วย ห้องน้ำสะดวกสบายนะอะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
โรเซ่
โรเซ่
โรเซ่มาจากภาคใต้ของฝรั่งเศส
ฟังฝรั่งเศส
เป็นเกาะอินซัมเบีย
อ๋อโอเค อีซัมเบีย เราต้องอะไรต้องให้ได้บรรยากาศก็ต้องกินกับน้ำตกนะนี่ให้มันแบบสุดๆไปเลยใช่ไหม นี่ มีบรรยากาศยามค่ำคืนนะ ดู เสียงน้ำตกดังฟังชัดเลยนะ นี่เรา ก็เฉลิมฉลองอยู่ตรงนี้นะ เรามีหลังคากันน้ำค้างตลอดทั้งคืนอยู่ทั้งคืน ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนนะ โอ้โหเห็นไหม เดี๋ยวฟังเสียงน้ำตก สุดๆไปเลยครับบรรยากาศแบบนี้ ยากนะผมว่ายากมากที่เราจะได้มาสัมผัสนะ ขอเชิญชวนนะขอเชิญชวนถ้ามีโอกาสแวะมานะครับที่ขุนวางอินทนนท์นะครับ โอ้ยนี้เมนูสเต็กนะวันนี้เราจะทำสเต็กอะไรทำอะไรครับแม่ครัว
ทำสเต็กค่ะ
pork chop เนาะ
สเต็ก pork chop
pork chop แต่ว่าจริงๆคือที่เราทำนี่อยู่ตรงไหนฮะ หน้าน้ำตกเนาะโอ้
หน้าน้ำตกสีภูมิสิริภูมิ
นี่คือครัวของเราอยู่ตรงนี้น้ำตกสิริภูมิด้วย
สิริภูมิเนาะ
โอ้วันนี้เราจะกินสเต็กเนาะ pork chop เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลำไหมจะอร่อยไหมมาดูกันนะครับผม
มีใครชอบอัน
โอ้สเต็กของเรา
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหเนี่ย
หมดเกือบได้ อยู่
pork chop pork chop นะ
อ๋อ
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะดู โอ้โหบรรยากาศให้อ่ะฮะให้เลยหน้าน้ำตกเลยนะ กำลังเดี๋ยวรอแป๊บนึงคนได้กินนะครับ โอเคตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาให้นกกัน
สเต็กของเรา โอเคไอฟุ้งเลย
ลุงถือเลยเอาสร้างภาพเลยสร้างภาพเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเลย
โอเค
มาจะเอานี่แฮม
สเต็กเราของเราโอเคนะ
สลัดไม่ได้สลัดโอ้ลืมสลัดเลยเดี๋ยวกันเดี๋ยวเอาเถอะ
เดี๋ยว เราจะลองมัมดูนะ เงอ อ๋อ อ๋อ
Dans l'oreille.
เอาอ๋อ
มาหู
โอ้โห นี่เป็นในเต็นท์ของเรานะ เดี๋ยวเราจะนอนละเพราะว่าดึกแล้ว ดูฟังเสียงน้ำตก ตกดังทั้งคืนนะ ฟังเสียง ต้องใช้ผ้าห่มเยอะกว่านี้ อากาศเย็นมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะ ขอตัวนอนกันเนาะ ราตรีสวัสดิ์นะครับผม นี่เริ่มสว่างแล้วนะ ดูบรรยากาศข้างนอกสิว่าเป็นยังไง ตอนนี้ โอ้โห เมฆค่อนข้างเยอะเลยนะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นไกลๆนะ เดี๋ยวมาดูวิวฝั่งน้ำตกนี่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะ โอ้โห น้ำตก โอ้ น้ำตกสวยนะ นี่นะ ฟ้าเริ่มสว่างสวยงามนะ ดูราคาเต็นท์เราเปียกไปด้วยน้ำค้างเลยเนี่ยเต็มเลยนะ ดูคนรอบข้างเขาก็จะมีคนก็มากางข้างๆกัน เนี่ย นี่มองเห็นทะเลหมอกไกลๆนู่นนะ จะมาถึงที่เราก็เปล่ายังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลุกเราจะออกไปข้างนอกเต็นท์กันนะ โอ้ โอ้ ชื้นเลย น้ำค้างเยอะมากเลย โอ้ดูวันนี้เมฆค่อนข้างจะเยอะไปเลยนะ บรรยากาศ ห้องครัวเรา เลยนะ โอ้โหเห็นไหมนี่หน้าตาสดใสแต่เช้านะรอยังรอยังโอ้โหจะเข้ากล้องก็ต้องปัดผมเลยนะนี่เขาเพิ่งตื่นมานะ บรรยากาศสุดยอดนะ บอกแล้วเนี่ย บรรยากาศยามเช้า อากาศสดชื่นมากนะ โอ้โหนี่ เดี๋ยวเพื่อนเรานี้ ดู เต็นท์เขา
อ่า
แล้วก็วิวน้ำตก เต็นท์ครับ
วิวหลักล้าน
ห่างแค่ครึ่งกิโลโอ้หาไม่ได้แล้วฮะเนี่ยสุดๆแล้วครับสุดๆแล้วครับเขาเรียกสุดๆแล้ว ดูบรรยากาศดู โอ้โห น่าอิจฉานะ
Il n'y a pas beaucoup le brume.
พระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์มานะ สวยงามนะครับ กับบรรยากาศยามเช้ากาแฟ โอ้โห กาแฟกะลาโตะ อันนี้ไงเราต้มกาแฟยามเช้านะ นี่ ครัวของเรา บรรยากาศ ดีมากเลย กาแฟยามเช้านะครับ นี่กาแฟยามเช้าของเรา นี่
นี่
แล้วก็ครัวซอง
หอมเชียว
สวยนะหอมเชียว นี่กับบรรยากาศสวยๆของเรานะ กาแฟยามเช้า ภาพสวยงามนะ ดอกไฮเดรนเยีย ทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะครับสวยมาก สวยเหนือคำบรรยายนะ สวยสุดๆเลยนะ โอ้โห คือ มันเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะสวยสวยสวยเหนือคำบรรยายจริงๆ
Il y a la paix, oui, c'est mieux.
โอ้นี่ดอกเบญจมาศสีขาวนะ โอ้นี่ซึ่งเขาจะห่อ โอ้เนี่ยสวยมากเลย เนี่ย นี่เขากำลังจะห่อน่าจะเอาไปขายนะสวยมากเลย นี่นะเต็มเลย โอ้นี่ดอกเบญจมาศขาวจะตัดไปส่งนะเนี่ยสวยงามมากเลยเนาะ โอ้โหงามจริงๆโอ้โหขาวสะอาดอะ ขาวสะอาดเนาะ โอ้งามมากเลยฮะ โอ้โหนี่เป็นทุ่งเลยนะ